เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
4 กรกฎาคม 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวดี ธ.ก.ส.แจ้งข่าวดี ปล่อยสินเชื่อ 375 ล้าน หนุนพี่น้องเกษตรกรเก็บผลไม้ต่างประเทศ โดยธ.ก.ส.สนับสนุนสินเชื่อไปเก็บผลไม้ป่าในต่างประเทศ สร้างรายได้ระยะสั้นให้กับลูกค้า 5,000 รายนะคะ วงเงินรวม 375 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง รายละไม่เกิน 75,000 บาท
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ล่าสุดนายฉัตรชัย ศิริไรผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.เปิดเผยว่าธ.ก.ส.จัดโครงการสินเชื่อเพื่อไปเก็บผลไม้ป่าในต่างประเทศ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเก็บผลไม้ในประเทศสวีเดนและฟินแลนด์ โดยมีเป้าหมายในการป้องกันปัญหาการกู้เงินนอกระบบที่มีต้นทุนสูงนะคะ และช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรลูกค้า ธ.ก.ส.ในช่วงว่างเว้นจากการผลิตภาคเกษตร วงเงินสินเชื่อรวม 375 ล้านบาท เป้าหมายลูกค้า ธ.ก.ส.นะคะจำนวน 5,000 ราย ทั้งนี้แบ่งเป็นวงเงินกู้สำหรับไปทำงานเก็บผลไม้ป่าในประเทศสวีเดน กู้ได้ไม่เกิน 75,000 บาทต่อราย ส่วนประเทศฟินแลนด์นะคะ กู้ได้ไม่เกิน 65,000 บาทต่อราย ดอกเบี้ยตามชั้นลูกค้านะคะกำหนดชำระคืนเงินกู้เพียง 1 งวด ภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นเกษตรกรลูกค้าของธ.ก.ส.ที่ทำการเปิดบัญชีเงินกู้ และเป็นผู้ที่มีชื่อในบัญชีรายชื่อลูกค้า ที่บริษัทจัดหางานได้รวบรวม และนำมาเสนอธนาคาร เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการจัดทำหนังสือกู้ยืม และเงื่อนไขในการชำระหนี้ตามโครงการ โดยธนาคารให้ความสำคัญกับการคุ้มครองสวัสดิภาพการเดินทางไปทำงานดังกล่าวนะคะ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงการันตีรายได้ที่เหมาะสม จึงไม่อนุญาตให้ลูกค้ากู้เงินเพื่อเดินทางไปเก็บผลไม้ป่าในต่างประเทศด้วยตนเองโดยไม่ผ่านบริษัทสำหรับเกษตรกรลูกค้า ธ.ก.ส.ที่สนใจนะคะ สามารถแสดงความประสงค์ขอสินเชื่อ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วไทยได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 กรกฎาคม 2567 นี้เท่านั้นนะคะ อัปเดตข่าวดีนี้จาก ธ.ก.ส. 4 กรกฎาคม 2567